สวัสดีครับวันนี้เรามาที่สภ.กกตูมครับนี่หลังสภนะครับ
ดูดูได้เขาเก็บจักจั่นยังไง
เขาเก็บอะไรกันครับไปดูดิครับ ชาวบ้าน อยากรู้จังเลยเก็บอะไรกันเนี่ย
อืม
ไหนว่าเก็บอะไรกันครับขอดูหน่อยครับ
ขอดูจักจั่นหน่อย
จักจั่นหรือว่าตัวอะไรครับเนี่ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย
ตัวหนอนจ้ะ
เขาเรียกแมงอะไรครับ
โอ้แมงอะไรครับ
ตัวหนอน
ตัวหนอนเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ไปขวด
อ๋อ
อุ้ย โอ้โห เก็บมาได้ได้ไม่เป็นไร โอ้ย แล้วมันขึ้นอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
วิโอมันร่วงจากต้นเหรอ
มันอยู่กับต้นนี้เหรอ
ใช่มันร่วงจากต้น
จ้ะ
อ๋อที่เขาเอาไปคั่วขายเนี่ยนะ
อยากรู้นะครับ
นี่นี่ตะกร้าพี่เขานี่ตะกร้าตะกร้า
ไหน ขอดูในตะกร้าหน่อยครับ ไหนกิโลห้าร้อยเหรอ
โลห้าร้อย
มันจะเป็นนาง เป็น
เป็นยังไง
อืม
นางอย่างนี้
โอ้
ตัว
โอ้
กำแม่เอ เอาให้เรากำแน่
อ๋ อมันไม่ใช่หนอน
จับดู
กูไม่กล้าไม่เอา <laughs> กลัว
ไม่เอาสิกาไม่เอาเสียว กลัวไม่เอา เอ้ย โอ้โลละห้าร้อยเลยเหรอ
โอ้โล
มันเป็นดักแด้โลห้าร้อย
อ่ะแล้วแล้วเขาไปทำอะไรกินกันครับ
ไปคั่ว
เขาเรียกหนอนดักแด้ใช่ไหม
ไปคั่ว ไหนไหนพี่พี่ขอดูหน่อยหน่อย
หนอนผีเสื้อ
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 ใช่
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้อุ้ยเข้านี่วะ
ไปแล้วค่ะ
<laughs>
แต่เราพี่มาดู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  โอ้โหโอ้โหเยอะ
สุดสุด
สุดๆอะ
ตกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันเกาะอยู่หลัง มันเกาะอยู่หลัง
อุ้ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
อุ้ย
ว่าอะไรกันนักกันหนา
อ๋อเป็นหนอนใช่ไหม เอาขายเอาขายขายตลาดไหนครับ
อ๋อที่เอาไปเลี้ยงก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะไปเลี้ยงก่อน
นี่ครับจะ
อืม
จะเพิ่งเห็นนะครับเนี่ย โอ้ตั้งที่
ตกใจอะเราก็ไม่เคยนะ
มันมาจากไหนต้นนี้เหรอ
มัน อ๋อนี่ร่วงร่วงเนี่ย
ไหนร่วงอ่ะป้าเนี่ยป้าเหรออ๋อมันออกตรงนี้เหรอ
เนี่ยมันร่วง
อ๋อ
เจ็บเอาไป
โอ้แพงนะ แพงอยู่นะ
โลห้าร้อยอ่ะ
โลห้าร้อยโห
แต่ว่าต้องเอาไปเลี้ยงก่อน
เลี้ยงเป็นอะไร
เลี้ยงให้เป็นตัวใหญ่ใช่ไหม
เลี้ยงไว้จากสองคืน
เลี้ยงเป็นผีเสื้อเหรอ
เลี้ยงไว้สองคืน
จ้า อนุบาลก่อน
อ๋อ
โอ้
<laughs>
เออเพิ่งเห็นนะ
ตกใจมันเกาะนี่
เสียว
เราไม่เคย
โอ้ต้นใหญ่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆกันครับ
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก โอ
มันหมด้แล้วนี่นะไม่หมดแล้วใช่มันจะกิน
มันมันขึ้นกับต้นนี้ต้นเดียวเหรอครับ
นี่มันนี่มันต้นอะไรอ่ะ
อ๋อต้นขี้เหล็ก
ต้นขี้เหล็ก
อ๋อ
มันหมดแล้วนี่นะบ้าน
แล้วนี่นะ
เป็น เมื่อวานเนี่ยมันเยอะเมื่อวาน
อ๋อนี่มันร่วงนี้
ก็ไปขอที่ต้นอื่น
นี่เหรอมันเป็นเป็นแบบ
หมดแล้ว
อื
นี้เหรออ๋อมันหนอนแบบนี้เหรอ
ม
ก็เก็บแบบนี้ไปขาย มันเป็นหนอนเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ตัวดักแด้
อ๋อจะเสร็จแล้วมันจะเป็นผีเสื้อ
อืม เออนะ
โอ้ มาดูทางนี้บ้างครับ มาเก็บหลังสอนอเลยนะเนี่ย สารวัตรเจดี
ดีครับเป็นรายได้เป็นรายได้
อืม แปลกยามเช้าได้ไหมเนี่ย
นี่เขาคือลานมาเลยแถวนี้นะเอ๊ะเอาไปกวาดกวาดบ่ เออทำก็จะอ่าน
โอ้ โอ้โหนี่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ถึงโลยังเนี่ยไม่ถึงแล้วนะ
ยังค่ะ
โอ้โห
ยังไม่ถึง
เอาไปทอดกินเหรอเอาไปทอดได้
อ่ามันเป็นดักแด้ก็เอาไปคั่ว
นี่เขาไปคั่วใช่ไหมคั่ว
คั่ว
เป็นดักแด้แบบนั้น
อืมโอ้ย
อ๋อ อ๋อที่มันจะหมดแล้วเหรอครับ
ไปดูที่บ้าน
เขาเรียกหนอนผีเสื้อ
หนอนผีเสื้อ
หนอนผีเสื้อ
อ๋อมันจะเป็นต้นต้นอะไรนะต้นขี้เหล็ก
ต้นขี้เหล็ก
เออกินเนี่ยต้นขี้เหล็ก
อ๋อนี่คือเรียกหนอน
บ้านเราก็มีเนี่ย
เขาเรียกอะไรหนอนอะไรนะ ฮะ หนอนขี้เหล็ก เขาเรียกหนอนขี้เหล็ก
พักขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
นอนพักขี้เหล็ก
หนอนผักขี้เหล็ก อ๋อได้ยินเป็นผัก
<laughs>
เอามาอ้อมก็ได้เนี่ย
นี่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 
ไหนไหนไหนดูดิ
หนอนหนอนผักขี้เหล็กเนี่ยมันร่วงลงมาเนี่ย
นะ
นี่นี่นี่หนอนผักขี้เหล็กนี่
ดูดูดู
บง
ป้าดูดิ
เขาเรียกว่าบ้งอันนี้นะ
นะ
บ้งมะรืย
อืม
อ๋อนั่นเป็นดักแด้เสร็จแล้วมากินนี่เหรอ
ยังไม่ได้เป็นเด็กแด้นี่นะยังเป็นนอนอยู่
อันนี้หนอนเป็นหนอน เพราะว่าที่แถวนี้ผีเสื้อเยอะใช่ไหม
อ๋อเขาเรียกหนอน ผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็ก
อ่า
มันจะกินต้นขี้เหล็ก
เขาเรียกหนอนใบขี้เหล็กอ่ะ
ใบขี้เหล็ก
อ่าหนอนใบขี้เหล็ก
อืม
ปะ <laughs> เราได้หนึ่งคลิปแล้ว